โรงเรียนขุขันธ์เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2493 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ตั้งอยู่ณเลขที่ 60 หมู่ 3 ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ กว่า 70 ปีที่โรงเรียนขุขันธ์ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ภายใต้ปรัชญาของสถาบันที่ว่า สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์คือ โรงเรียนขุขันธ์มุ่งพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เน้นผลงานเชิงนวัตกรรมสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานศาสตร์พระราชา โดยมีคำขวัญโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักศักดิ์ศรี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มารยาทงาม น้ำใจประเสริฐ ล้ำเลิศวิชาการ
สลัดโลค่ะ
ในเบื้องต้นพระอาจารย์ก็ได้สังเกตเห็นว่าม.3 98%ไม่ ความร่วมมือ อีก อ้าวส่งส่งส่ง ไหว้ด้วยไหว้ด้วยอย่าลืม
ทีมงานนะคะทั้งผู้บริหารแล้วก็สื่อไปสื่อ
ค่ะค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพวกเรานะคะขออนุญาตค่ะ
ต้องขอ
สภานักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ประจำปีการศึกษา 2515 ขอนำทุกท่านเข้าสู่ การนำเสนอผลการดำเนินงาน กิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ประจำปีพุทธศักราช 2515 ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
พวกงานจัดงานเข้ามาที่มันสอดคล้องพูดง่ายๆก็คือเราปรับบริบทตรงนี้ครับ ที่จริงมันต้องดูที่สีเสาหลักเนาะ แต่เราทำให้มันคล่องตัวขึ้น
ก็งานในแต่ละฝ่าย ซึ่ง ในกลุ่มบริหารนโยบายและแผนนะคะ ก็จะมี ข้อมูลบอกนะคะว่าข้อมูลมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เพราะว่างานนโยบายและแผนก็จะ
ก็ สอบถามกันได้
ค่ะ
ก็ตามสะดวก ก็แล้วกัน
ค่ะคุณ
โอเคครับ
แล้วก็แผนเนี่ยมันสำคัญตรงที่เราจะได้รู้เป้าหมายว่าโรงเรียนเราจะทำไปในทิศทางไหน จะใช้เงินไปเท่าไหร่ หรือมันจะต้องมีเงินสำรองเท่าไหร่
คณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีโอกาสเข้าศึกษาดูงานกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ในครั้งนี้ได้รับการต้อนรับ ตลอดจนได้แนวทางการจัดกิจกรรม ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับกิจกรรม โครงการในโรงเรียนของตนต่อไปได้ คณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การบริหารการศึกษา จึงใคร่ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการทุกฝ่าย คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ทุกท่าน มาณโอกาสนี้